Around the World ภูมิใจนำเสนอส้มโอทับทิมสยาม แห่งอำเภอปากพนัง นครศรีธรรมราช ส้มโอทับทิมสยามไม่ว่าจะปลูกที่ไหนก็ไม่สู้ที่ปากพนัง เราคัดเลือกผลิตผลระดับพรีเมียม ขนาดไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไป กล่องละ 2 ลูก ราคากล่องละ 650 บาท รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร โทรสั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 หรือ 061-421-2680 Top of the World ในวันนี้นะครับ เราจะตามรอย location ของภาพยนตร์ดังทั้งในประเทศและต่างประเทศที่พวกเราเคยได้ไปชมกันมา ตามรอยนิยายดังของ Dan Brown Inferno ชมความสวยงามและความลึกลับของฟลอเรนซ์ เวนิส และอิสตันบูล ตามฉากในภาพยนตร์ ติดตามชมกันจนจบรายการเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ สายๆวันอาทิตย์พบกับรายการ Top of the World นะครับ กับ Around the World เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ผมอยู่กับคุณเทเกอร์สมทรัพย์ครับพี่เทเกอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยเราใช้วิธีการเที่ยวตามรอยภาพยนตร์
ครับ
นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเราคุยกันเกี่ยวกับเมืองไทยมาแล้ว เพราะว่าเราก็สอดแทรกการขายทัวร์ไปด้วย
<laughs>
นะครับ แต่ขายผลไม้นี่เราขายกันตรงๆเลย เพราะตอนนี้เนี่ย
ครับ
Around the World เราขายผลไม้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราเป็นบริษัททัวร์ซึ่งขายผลไม้ <laughs> เนื่องจากว่าเราก็ยากครับที่จะอยู่ได้ในช่วงของสถานการณ์โควิด เราก็ต้องต่อสู้กับโควิดไป แล้วก็ต้องรักษาสภาพการจ้างงานให้กับประเทศไทยไปด้วยนะครับ
ครับ
เราก็มีขายอันดับแรกองุ่นเขียวไร้เมล็ด
เป็นองุ่นเขียวไร้เมล็ดจากแคลิฟอร์เนีย
หวานมาก อันนี้ต้องบอกจริงๆนะครับว่า
หวานจริง
หวานแบบหวานจับใจจริงๆนะครับผม
ทีแรกนึกว่าจะขายไม่ได้นะ
คนชอบนะ คนสั่งแล้วสั่งอีกนะครับ
<laughs> ขายได้เรื่อยๆเลยนะ
คนไหนยังไม่สั่งรีบสั่งนะครับ เพราะว่าองุ่นเขียวไร้เมล็ดจากแคลิฟอร์เนียเนี่ยอร่อยจริงๆ
อันนี้เรายืนยันเพราะว่าเราขายมาแล้วเป็นเดือนแล้วก็ยังมีออเดอร์มาเรื่อยๆนะฮะ
นะครับ ครับ แล้วก็ถัดมาก็คือส้ม ส้มจากออสเตรเลียนะครับส้มจากออสเตรเลียก็
ครับ
รสชาติอร่อยตาย
อันเนี้ยหลังอาหารน่ะแนะนำ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าทานล้างปาก
นะ ทานลำบากหอมหอมหอม
ทานล้างปาก หอมหวานนะครับแล้วก็ถัดจากส้มออสเตรเลียถัดมาก็จะเป็น
นะครับ
Apple Envy จากนิวซีแลนด์นะครับอันนี้ก็ราคา
ครับ
Apple Envy เราเนี่ยเราทำราคาได้ดีเลยจะบอกว่ามาจากนิวซีแลนด์ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตลูกไซส์ใหญ่ๆเท่าๆกับของเราเนี่ยนะครับตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยจะขายอยู่ประมาณ 80-90 บาท
ครับ
ของเราเนี่ยขาย4ลูก200ก็ตกลูกละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีลูกพลับ
ครับ อืม
ลูกพลับนี่เป็นสินค้ามาใหม่เลยเป็นลูกพลับพันธุ์ฟูยุนะครับมันจะต่างกันนะเวลาคุณผู้ชมไปเที่ยวกับทัวร์ทั่วๆไปเนี่ยเราสั่งในรถบัสเนี่ยนะสั่ง
ครับ
ลูกพลับเนี่ยมันจะมาเป็นลูกแบบออกจะสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นน่าจะเป็นพันธุ์แบบ พื้นๆหาซื้อได้แบบดาดดื่นนะครับแต่ว่าลูกพลับกลมๆแล้วรสชาติหวานกรอบพันธุ์ฟูยุเนี่ยเป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นที่หาซื้อยากนะครับ
ครับ
ปลูกในเมืองฟุกุโอกะในละแวกฟุกุโอกะเนี่ยนะครับก็บินตรงมาประเทศไทยเลยนะครับก็มาจำหน่ายกัน
ครับ เราไม่ได้ไปเที่ยวเราก็เอาของเขามากินนะฮะสลับกัน
เราก็เอามากินนะครับเพราะว่า
อ่า
ยังไงก็ตามเสียเราก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ให้ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมี Apple พันธุ์หายากจากอัลโมรินะครับ
และน้ำแอปเปิลด้วย
มีน้ำ Apple จากอัลโมริด้วยนะครับหวานเจี๊ยบอร่อยชื่นใจนะครับแล้วก็มีผลไม้อีกนะเดี๋ยวก่อน ราคาผลไม้เยอะจนเราเริ่มลืมนะครับ
<laughs>
ก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ 0614210110 นะครับหรือ 0614212680 นะครับ
ฮะ อีกไม่นานเราก็จะได้ไปทานในต่างประเทศหรือว่าในต่างเมืองกันแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เมืองไทยก็จะมีผลไม้ดีๆให้ทุกท่านได้ทานกันเช่นกันนะครับ
ครับอ่ะทีนี้ตามรอยภาพยนตร์คุณผู้ชมพี่ชะเกิงเมื่อวานนี้พูดถึง Dan Brown เอาไว้นะครับว่าจะพาไปเที่ยวกับแดนบราวน์
<laughs> คือปกติเนี่ยคนไปตามรอย Dan Brown เนี่ยนะที่ยิ่งใหญ่มากก็คือดาวินชีโค้ด
ใช่
ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยมันเกิดเส้นทางท่องเที่ยวเนี่ยมหาศาลเลยนะเราก็อยากจะจัดทัวร์นะแต่ว่า
มีแต่โบสถ์นะชาววิชิโคน ครับ
จนแล้วจนรอดเรายังไม่ได้จัดเสียทีนะจนกระทั่ง ผมเองเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก5ปี
ครับ
4-5 ปี ตามรอยเส้นทางของ <laughs> Dan Brown Inferno นะฮะ
ครับ
เรื่องสู่นรกภูมิเนี่ยนะฮะ
แดนบราวน์นี่เขาต้องเป็นนักประวัติศาสตร์แน่ๆเลย
ใช่เขาเป็นนักประวัติศาสตร์
เพราะเขาเขียนเรื่องราวประวัติศาสตร์ทั้งนั้น
Inferno เนี่ยมันนำแสดงโดยทอมแฮงค์นะฮะเป็นหนังที่ออกมาแล้วก็หนังเรื่องของทอมแฮงค์เรื่องนี้เนี่ย มันเข้ากับสถานการณ์โรคระบาดมากเพราะว่า Inferno เนี่ยมันเล่าเรื่อง มันเล่าเรื่องการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อที่จะล้างโลกโดยการปล่อยเชื้อกาฬโรคเชื้อโรคระบาดมันย้อนกลับไปในสมัยยุโรปเมื่อ 500-600 ปีก่อนนะฮะที่มันเกิดโรคระบาดขึ้นในยุโรปและคนตายเยอะมาก
ครับ
แล้วตอนนั้นเองเนี่ย มันก็ Dan Brown เนี่ยก็ผูกเรื่อง นะฮะผูกเรื่องของโรคระบาด เข้ากับโรคระบาดในยุคปัจจุบันเข้ากับโรคระบาดในยุค
แต่เรื่องนี้เขียนก่อนโควิดเกิดนานมาก
เขียนก่อนโควิดเกิดผมก็เพิ่งรู้นะ มันก็มีตอนที่แบบว่า ทอมแฮงค์เนี่ยไปเวนิส และทอมแฮงค์ก็บอกว่า quarantine เนี่ย ที่หมายถึงการกักตัวซึ่งคนทั่วโลกรู้จักคำว่า quarantine เที่ยวนี้แหละ มันมาจากคำว่า quaranta ที่แปลว่า40เนี่ยนะซึ่งมันเกิดที่เวนิส
คือควอดแปลว่าสี่อยู่แล้ว
ไอ้หนังสือเล่มนี้มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า quarantine เนี่ยคือเวนิสเนี่ยมันเป็นเกาะ ตอนที่เกิดโรคระบาดเนี่ยเจ้าเมืองสั่งเลยว่าต้องให้อยู่ในเรือห้ามขึ้นบก
คือกักตัวไว้40วัน
40 วัน ไม่ใช่14วันนะ40 วัน
คือ 40วันถ้ารอดไม่ติดเชื้อก็ขึ้นมาได้
ก็ขึ้นวัน เพราะนั้นคำว่า quaranta เนี่ย ประมาณนี้นะภาษาอิตาเลียนเนี่ยนะมันเลยกลายมาเป็น quarantine ในปัจจุบันนะฮะมันนั้นเพราะนั้นเนี่ย เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยหรือว่าอ่านหนังสือพวกนี้เราก็จะได้ความรู้ประเภทนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะ ทีนี้เนี่ย เราหวังว่าเราจะได้จัดทัวร์นะคุณ
จัดสิเราไปจัดทัวร์ต้องจัดทัวร์
วิทเยน เมืองแรก
ครับ
ในนิยายของ สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็เมืองในนิยายของ Dan Brown เรื่อง Inferno เนี่ยเรื่องมันก็จะเริ่มต้นที่ฟลอเรนซ์เพราะว่า โรเบิร์ตแลงดอน จะต้องไป ที่เรียกว่า Palazzo Vecchio Palazzo Vecchio ก็เหมือนกับ <coughs> ที่ว่าการเมืองอ่ะ ซึ่งสร้างมาประมาณสัก 500-600 ปีโดยตระกูลเมดิซี เขาก็จะพูดถึงแมคคิเวลลี่ด้วยเห็นไหมคนดังๆเลย
อืม
แล้วก็ดังเต้
ครับ
แต่แล้วก็จะเข้าไปเที่ยวชมภาพนะ ชมห้องลับใน Palazzo Vecchio ซึ่งผมก็อุตส่าห์ไปมุดหาห้องลับกับเขานะ
เจอไหม
เจอ <laughs> ดูในรูปสิ
งั้นมันไม่รับแล้วล่ะถ้าพี่เจออะ
เจอ <laughs> ผมก็บ้าเขาด้วยเสร็จแล้ว
<laughs>
เขาก็จะพูดถึง คนแต่งไตรภูมิพระร่วงฉบับภาษาอิตาเลีย
ตกใจว่าคุณนึกว่าพูดถึงพระบรมไตรโลกนาถ
ดังเต้ ดังเต้ก็ยุคใกล้เคียงกันดังเต้ก็เขียนเรื่องไตรภูมิเหมือนกันนะฮะ
ครับ
Inferno นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ไตรภูมิของดังเต้ ก็พูดถึงดังเต้ แล้วก็พูดถึง หน้ากากของดังเต้ The Mask
อือหือ
ซึ่งมันเป็นหน้ากากที่เขาเนี่ยปั๊มลงไปบนหน้าของดังเต้ตอนที่ตาย แล้วก็ออกมาแล้วก็เก็บไว้ในตู้เล็กๆผมก็ตามไปดูนะ ตามไปดูหน้ากากคนตาย หน้ากากคนตายนะ
ฮะ
ก็สนุกดี เพราะว่าหน้ากากที่เวนิสเนี่ยมันจะมีหน้ากากอันนึงเหมือนนกอ่ะ เขาทำขึ้นมาสมัยที่มันเกิดโรคระบาดมันต้องใส่หน้ากากแบบนั้นเหมือนกับแมสที่เราใส่เนี่ย
อ๋อ เหรอ อ๋อใช่ใช่ว่าเวนิสเนี่ยจะเป็นเมืองที่มีหน้ากากเยอะมาก
ใช่แล้วมันจะมีหน้ากากแบบนึงมันเหมือนนกจะงอยนกออกมาเนี่ยมันจะเป็นหน้ากาก
เราจะเดินจะเป็น
ที่เขาใส่ในสมัยโบราณเหมือนกับป้องกันเชื้อโรคอะไรประมาณนั้น
มันก็เหมือนกับคนรุ่นนี้คนไทยเราเดินไปไหนมาไหนใส่ face shield
เนี่ย ใส่อย่างเงี้ย
เออมันจะเหมือน face shield มากกว่าไหมเพราะมันกันอย่างนั้นได้
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราก็จะได้เที่ยวที่ฟลอเรนซ์เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของเรเนซองส์ไป เรื่องราวของดาวินชีนะฮะเรื่องราวของไมเคิลแองเจโลนะฮะมีภาพเขียนมีรูปปั้นเดวิดนะฮะ ซึ่งเราก็ไปยืนดูเดวิดมาแล้ว
<laughs>
นะฮะ การเที่ยวในหนังสือของ Dan Brown เล่มนี้เราก็จะไปเริ่มที่ฟลอเรนซ์นะครับ
ครับ
ออกจากฟลอเรนซ์เนี่ยนะฮะมันก็จะตามสไตล์ Dan Brown มันก็จะมีไอ้
ครับ
clue มี
มันจะมีเหมือนกับ
ปริศนา
เป็นปริศนาเป็นหินเล็กๆให้ตามไปที่ต่างๆนะฮะ
เป็น hint เล็กๆมันมี hint อันหนึ่งที่เขาบอกว่า พระเอกเนี่ยจะต้องไปตามหา โบสถ์ภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ โบสถ์ภูมิปัญญาโบสถ์สีทองภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ไปหาคนที่แบบว่าตัดคอม้าอะไรเงี้ยนะ พระเอกก็ วิเคราะห์มาว่าไอ้เนี่ยมันต้องเป็นเวนิสแน่
เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ไง
ใช่โบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาหมายถึงซานมาโคโบสถ์เซนต์มาร์คที่เวนิสซึ่งพวกเรา
เราไปถ่ายกันมาแล้วเราไปเที่ยวกันมาแล้ว
เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย แลนดอนก็เลยต้องออกจากฟลอเรนซ์ เดินทางไปเวนิสเพื่อไปตามหา ตามที่มีคำใบ้ออกมานะฮะก็คือไปตามหา โดเจผู้ทรยศคนที่บั่นคอม้าอยู่ในโบสถ์ภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ผมก็ไปตามหนังสือเขียนนะ คุณวิเทียน คือที่เวนิสเนี่ย ตรงจัตุรัสซานมาโคเนี่ยเขาก็เรียกว่ามันเป็นห้องรับแขกของยุโรป
ครับ
คนไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นหนอนอ่ะเป็นหนอนเลยนะฮะ
เยอะมาก ใช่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 
เที่ยวที่นั่นก็ต้องวันหนึ่ง ทีนี้เนี่ย มันก็มีเรื่องที่เราจะต้องไปดูหนึ่งตัวโบสถ์มันเองเนี่ยนะฮะก็คือสร้างขึ้นมาประมาณสักพันปีพันกว่าปีแล้วนะฮะ และที่นั่นเนี่ย พวก เจ้าผู้ครองนครเวนิสเนี่ยซึ่งถือได้ว่า ยุคสมัยนั้นเนี่ยเขารวยที่สุดในตะวันตกคือเวนิสนี่รวยที่สุดเลยนะฮะ แต่ว่าไอ้ความร่ำรวยของเขาเนี่ยมันมีความเจ้าเล่ห์อยู่ด้วยคือมันไปปล้นของชาวบ้านเขามา เขาเนี่ยไปปล้น ศพ ของเซนต์มาร์ค ไปเอาศพของนักบุญ <laughs> ก็ศรัทธาไง
เพื่ออะไรอ่ะ
ไปเอามาไว้ที่โบสถ์แห่งนี้เพราะฉะนั้น
เพื่อให้คนมากราบไหว้เนี่ยนะ
ก็ยุคสมัยนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของสงครามครูเสดเข้ามาสงครามศาสนา
ครับ
แล้วก็เขาไปเอาศพของเซนต์มาร์กมา แล้วก็จะมีชิ้นส่วนของนักบุญนะนักบุญลุกนักบุญปีเตอร์นักบุญบาโทโลมิวเนี่ยอยู่ในโบสถ์นี้ แต่ว่าที่เด่นๆก็คือตรงกลางเลยเนี่ยต้องเข้าไปในโบสถ์ จะเป็นโลงศพ ของ นักบุญเซนต์มาร์กอยู่ที่นั่นถึงเรียกว่าซานมาโคเซนต์มาร์ก แล้ว ทรัพย์สมบัติจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาไปปล้นมาจากคอนสแตนติโนเปิลซึ่งคืออิสตันบูล
ครับ
คือพวกเวนิสเนี่ย ไปบุก พวกโรมตอนนั้นยังไม่เป็น
ตุรกี
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เป็นออตโตมันนะ
เนี่ยมาอ่าฮะ
ยังเป็นโรมันอยู่
ครับ
ไปปล้นสะดมขนเข้ามาหมดเอามาไว้ที่นี่ นะฮะ แลนดอนเนี่ยก็เลยนึกว่าอ๋อมันจะต้องเป็นโบสถ์ภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ตามคำใบ้แน่นอน เขาก็ไปนะฮะปรากฏว่าผิดที่ แล้วก็ผิดประเทศด้วย
ครับ
นะซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปตามตอน2เบรกหน้า
ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ
ครับ ไปที่อิสตันบูล
โอ้
คือทอมแฮงค์เนี่ย
ครับ
Dan Brown ก็บอกว่าทอมแฮงค์ไปผิดที่เพราะที่ไปผิดที่เพราะว่าต้องไปตามหาโดเจคนที่ตัดคอม้าปรากฏว่าโดเจคนนี้เสียชีวิตแต่ศพเขาเนี่ยถูกฝังอยู่ที่ฮาเกียโซเฟียโบสถ์ฮาเกียโซเฟียเนี่ยก็คือสร้างมาตั้งแต่คศ500เศษฮาเกียโซเฟียเนี่ยแปลว่าโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ Holy Wisdom โบสถ์ภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้จึงจำเป็นจะต้องหารายได้โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่ายข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ราคาถุงละ90 บาทและยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ราคาถุงละ120 บาทสั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ครับพี่ชะเกิงพาไปเที่ยว เวนิสผ่าน นิยายของ Dan Brown มาแล้วนะครับ
ที่เวนิสเนี่ยมันยังมีอีก2จุดสำคัญก็คือว่า อยู่ในเรื่องเนี่ยเขาจะพูดถึงม้าที่ถูกตัดคอ เขาจะต้องหาให้ได้ว่า คนที่ตัดคอม้าเนี่ย คือใครใช่ไหมฮะม้าที่ถูกตัดคอเนี่ยถ้าใครไปที่เวนิสเนี่ยนะตรงโบสถ์ซานมาโคเนี่ย จะเห็นม้า โลหะ4ตัวอยู่ข้างบนเลย
ครับ
จะเด่นมากนะฮะข้างบนนั่นน่ะโหสวยงาม จะมีรูปนักบุญจะมีรูปสิงโตสัญลักษณ์ของเวนิสแล้วก็จะมีม้า4ตัว ไอ้ม้า4ตัวเนี่ย ในคำบรรยายของ Dan Brown ก็บอกว่า มันเป็นม้าที่กรีกเนี่ย สร้างขึ้นตั้งแต่ต้นศตวรรษ นู่นนะคศ100 200 300เนี่ยนะ เสร็จแล้วเนี่ย โรมันเนี่ยเอามาไว้ที่อิสตันบูลเอามาไว้ที่ไบเซนไทน์เอามาไว้ที่คอนสแตนติโนเปิล พอเอามาไว้เสร็จ <laughs> พวกเวนิสนี่แหละไปปล้นเข้ามา
อืม
ก็ไปขนม้าทั้ง4ตัวเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งใหญ่โตมโหฬารนะ เอามาไว้ที่เวนิสแล้วเอามาตั้งไว้ที่โบสถ์ซานมาโค หลังจากนั้นเนี่ยนโปเลียนมาเอาไป
ครับ
ตั้งไว้ที่ประตูชัย
ที่ฝรั่งเศส
ใจกลางปารีส
ครับ
และพอนโปเลียนแพ้ ที่วอเตอร์ลู เขาก็ส่งกลับมาไว้ที่เวนิส
ครับ
นะส่งกลับมาไว้ตั้งไว้ที่นั่นแต่ว่าทุกวันเนี่ยไอ้ม้าจริงอ่ะ เขาไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่ด้านนอกเป็นม้าปลอม
อืม
และที่เวนิสเนี่ยนะมันจะมีโบสถ์อันหนึ่งก็คือโบสถ์ มาเรียของพระแม่มาเรียโบสถ์ใหญ่ๆเลยนะคุณวิทยนที่อยู่
ครับ ครับครับครับ
ริมคลองแกรนด์คาแนลอ่ะ
ครับ
เรียกว่าซานเดเลมาเรียนะฮะ โบสถ์นั้นเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ของกาฬโรคของโรคระบาดครั้งใหญ่ที่สุดในโลกหลังก่อนที่จะมีไอ้ ไวรัสนี่นะแต่ตอนนั้นนะคนตายในยุโรปเนี่ย
ครับ
เยอะแยะมากถ้าไปดูประวัติศาสตร์เนี่ย เวนิสสร้าง โบสถ์นี้ขึ้นมาเป็นเหมือนกับแก้เคล็ดเป็นอนุสรณ์สถานเป็น ความเชื่อเราก็จะเห็นโบสถ์นี้โบสถ์ใหญ่มาก คือคุณไปเวนิสเนี่ยคุณขับรถไปที่ไหนขับเรือที่ไหนคุณต้องเห็นโบสถ์นี้ก่อน
ครับ
มันนั่นเราก็จะได้ไปเที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับ ออกจากเวนิส ก็ ไปที่อิสตันบูล
โอ้
คือทอมแฮงค์เนี่ย
ครับ
Dan Brown ก็บอกว่าทอมแฮงค์ไปผิดที่เพราะที่ไปผิดที่เพราะว่าต้องไปตามหาโดเจคนที่ตัดคอม้าโดเจหมายถึงเจ้าเมืองอ่ะเจ้าเมืองเวนิสมันจะมีโดเจอ่านว่าโดเจก็แล้วกัน มันก็มีโดเจอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นโดเจที่ ยิ่งใหญ่คนหนึ่งอ่ะคนที่ไปบุก อิสตันบูล
ครับ
ปรากฏโดเจคนนี้ เสียชีวิตแต่ศพเขาเนี่ยถูกฝังอยู่ที่ Hagiasophia ในอิสตันบูลก็คือ
ครับ
โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ อันนี้เนี่ยเราพาคณะทัวร์เราไปเที่ยวกันมาแล้ว3-4รอบเลยนะ
ใช่เห็นไหม เราพาเพราะฉะนั้นเนี่ยทัวร์นี้เป็นไปได้นะคุณวิทยน คือเราไปลง มิลานก่อน
โอ้ยมันจะยาวนะพี่ปกติเราจัดทัวร์เนี่ยเราจะทำตุรกีก็เป็นตุรกี
<laughs>
Grand ตุรกีเลยนะเพราะตุรกีเนี่ย ที่เป็นเมืองที่เที่ยวสวยมากมีสถานสวยมาก
ผมก็อยากจะลองเหมือนกันนะว่าถ้ายังไงเนี่ยเราไปเที่ยวกันไหมแบบตามรอยนะแต่ก็ต้องตัดใจนะอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับท่านที่อาจจะเคยไปมาแล้วนะ
ว่างแล้ว
ทีนี้ที่ตุรกีเนี่ยโบสถ์ฮาเกียโซเฟียเนี่ยก็คือสร้างมาตั้งแต่คศ500เศษๆเป็นโบสถ์คริสต์ก่อนถูกไหม
ครับ
แล้วก็มาเป็นมัสยิด
ครับ
เสร็จแล้วก็มาเป็นพิพิธภัณฑ์ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ก็กลายมาเป็นมัสยิดอีกนะฮะที่ฮาเกียโซเฟีย
ครับ
ฮาเกียโซเฟียเนี่ย แปลว่า โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ ตามโบสถ์
แปลตรงตัวเป๊ะเลย
Holy Wisdom โบสถ์ภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่านหนังสือแบบนี้เนี่ยมันมี wisdom อยู่ด้วยมันมี
มันเป็นการไขปริศนาไปเรื่อยๆนะ
ใช่แล้วมันมีเรื่องของความสนุกความภูมิปัญญาคือ Dan Brown เนี่ยมันจะต้องเขาต้องค้นเยอะแล้วก็ต้องอ่านเยอะเพื่อที่จะ
เขาเป็นนักสืบสวนประวัติศาสตร์ถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็เมื่อไปเจอที่ผมก็ไปนะ ผมก็ไปเดินหาหลุมศพของแดนโดโล
ไปด้วย
ไปคุณไม่รู้เหรอวันนั้นน่ะเราไปอยู่ในฮาเกียโซเฟียเนี่ย นานนะเพราะว่า ทั้งวันน่ะเราต้องไปเที่ยวพระราชวังท็อปกะปึใช่ไหม
นะฮะ
ไปบลูมอสแล้วก็จะต้องมาที่ฮาเกียโซเฟียแล้วก็ไปแกรนบาซ่านะฮะที่อิสตันบูลนี่สุดยอดมาก วันที่เราไปอยู่ที่ ฮาเกียโซเฟียเนี่ย ในขณะที่ทุกคนเนี่ย เสร็จจากการฟังคำบรรยายถ่ายรูปตามใจชอบแล้วเนี่ย ผมขึ้นไปเดินหาหลุมศพของ แดนโดโล
เจอไหม
ตามในนิยายเจอ
<laughs>
แต่มันแปลก ในหนังเนี่ย ในหนังตอนที่แลนดอนเนี่ยไปเจอหลุมศพ หลุมศพมันตั้งอยู่ในลานกว้างถ้าดูในหนังนะ เหมือนกับเดินเข้าไปเนี่ยตั้งอยู่ในลานกว้างเลยโหแต่โบสถ์นี้สุดยอดแต่ หลุมจริงๆอ่ะ เขาจะอยู่มุมเล็กๆเขาจะอยู่มุมเล็กๆเหมือนกับเขียนไว้แล้วผมก็ไปถ่ายรูปด้วยผมก็ไปโผล่หน้าถ่ายรูปเพื่ออะไรเขาบอกว่าต้องไปดูหลุมศพเนี้ย ปริศนาคำใบ้ของคนที่วางระเบิดไวรัสเนี่ย เขาบอกว่าต้องไปหาหลุมศพและให้แนบหูฟัง
แล้วพี่ไปแนบไหม
<laughs> ผมก็แนบแต่ไม่ได้ยินอะไร <laughs> แต่ในหนังบอกว่าแนบหูฟังได้ยินอะไรได้ยินเสียงน้ำไหล
<laughs>
เพราะว่าครูเนี่ยคำใบ้เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องไป มันจะมีเสียงน้ำไหลอยู่ใต้ดินท่ามกลางความมืดสนิทอะไรของเขาเนี่ย ความหมายก็คือว่ามันก็จะนำจาก ฮาเกียโซเฟียเนี่ยไปอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าวังใต้ดินของตุรกีของอิสตันบูลเป็นพระราชวังใต้ดิน ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยไบเซนไทน์ก็คือสถานที่เก็บน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำใต้ดิน ที่ใช้ใน คอนสแตนติโนเปิลเนี่ยในยุคโบราณ
ครับ
ตรงเนี้ยถ้าใครไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราก็ไปเหมือนกันนะ เพราะว่ามันอยู่ในโปรแกรมท่องเที่ยวในวังใต้ดินเนี่ยถ้าลงไปปุ๊บ ถ้าใครเปิดดูใน YouTube เนี่ย คอนเสิร์ต ก็มาเล่นที่นี่นะฮะ แล้วเขาก็ในหนังเนี่ย ก็คือวางระเบิด
ครับ
ไวรัส <laughs> ไว้ตรงนี้ สุดท้ายก็ไปไขปริศนากันสนุกสนานอยู่ในหนังเนี่ยใครไปดู
ครับ
Inferno นะฮะ แล้วก็ตามไปเที่ยวตามรอยเนี่ยจะสนุกมากนี่คือฉากในหนังคุณวิเทียน
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยอยากจัดคือผมรู้ว่ามี คุณผู้ชมจำนวนหนึ่งแหละ ติดใจแดนบราวน์
ครับ
แต่ว่าทุกคนก็อยากจะไปเที่ยวตามรอยดาวินชีโค้ดแต่
ถ้าดาวินชีโค้ดมันก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งเลย
มันก็ต้องฝรั่งเศส
มันจะเริ่มต้นจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ไปอังกฤษไปอยู่ในละแวกนั้น
อังกฤษ แล้วก็ไปสกอตแลนด์นะฮะซึ่งมันต้องใช้เวลาเนี่ย
ครับ
ประมาณสัก2 อาทิตย์
ครับ
แต่ถ้าเป็นแดนบราวน์เนี่ยนะผมคิดว่า 7 วันนะเอาอยู่
ครับ
ผมก็ว่าจะลองดูอยู่เหมือนกันนะ
แต่จริงๆนะผมอยากจัดอิตาลีอีกสักรอบพี่เกิงเพราะอิตาลีเนี่ยเป็นเมืองที่ทั้งสถาปัตยกรรมทั้งทิวทัศน์ธรรมชาติเนี่ยสวยงามมาก
โอ้ เมืองที่อยู่ในหนัง No Time to Die เนี่ยมาเทราเนี่ยนะฮะ
ใช่
น่าไปมาก <laughs> ฉากเปิดเรื่องนะ
<laughs> ใช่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 
มาเทรานี่น่าไปมากนะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่า ขอให้
ก็
โควิดสงบเถอะ
ให้เราได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันเร็วๆนะครับเพราะว่าเราคิดถึงการเดินทางการท่องเที่ยวกันแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้ออกนอกประเทศในช่วงต้นปีนี้แล้วไปเที่ยวกับ
ครับ
Around The World แต่ว่าปีนี้นอกจากผลไม้ต่างประเทศที่เรานำมาขายเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยนะครับเรามีทัวร์นะครับมีเบตงวันที่ 12 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ก็เชิญชวนไปเที่ยวนะครับเบตงเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับก็จะไปหาดใหญ่ไปเที่ยวชมทะเลหมอกไอเฮเวงไปเมืองที่น่าหลงไหลที่เบตงแล้วก็เราจะมีไปจัดทริปกระบี่ก็ช่วงวันที่เดียวกันเลยครับ
ครับ อืม ครับ
12-15 ไปกระบี่นอนที่เกาะลันตา 2 คืนนอนที่ดุสิตธานีที่อ่าวม่วงกระบี่อีก 1 คืนมีโอกาสได้นั่งเรือไปเที่ยวที่เกาะพีพีที่อ่าวมาหยา มีไปทริปซิมิลันวันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้นะครับซิมิลันนี่เราไปค้างที่ พังงานอนพังงา
ครับ
3 คืนโอ้คืนแรกไปถึงปุ๊บไปเที่ยวเสม็ดนางชีเช้าวันรุ่งขึ้นนั่งเรือไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สวยที่สุดในโลกก็คือที่ซิมิลัน อีกวันหนึ่งก็นั่งเรือไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติทางทะเลหมู่เกาะสุรินทร์กลับมานอนที่ ที่พังงาทั้งหมด3คืนนะครับแล้วก็อันนี้ก็ทริปที่สำคัญก็มีทริปเชียงใหม่อีกทริปหนึ่งเชียงใหม่ควบแม่ฮ่องสอนเพราะว่าแม่ฮ่องสอนช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดอกบัวตองกำลังบาน
ครับ อากาศดี ครับ
อากาศดีมากอากาศเย็นนะครับไปเที่ยวกันเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนปลายวันที่ 18 ถึง 21 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ใกล้ๆเราเนี่ยครับไปหัวหินวันที่ 6 ถึง 8 พฤศจิกาแต่ว่าหัวหินมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่งเรือชมวิวกันนะครับแล้วก็ไป
ครับ
นั่งเรือที่อุทยานแห่งชาติเขา300 ยอดเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยเป็นกุ้ยหลินแห่งประจวบคีรีขันธ์ถ้าดูตามโปรแกรมนี้นะครับคุณผู้ชมที่จะไปเที่ยวกับผมนะถ้าไปกับผมนะผมไปกระบี่
ครับ
ด้วยไปซิมิลันด้วย ไปหัวหินด้วย3ทริปนี้ผมไปแน่ๆนะครับส่วนทริปที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพี่ทะเกิงสมทรัพย์ไปกับคุณผู้ชมนะครับนี่ก็
ครับ ผมถ้าจะไป Dan Brown กับผมก็ต้องรอปีหน้า
ใช่แต่ว่า เร็วๆนี้เนี่ยแหละครับเปิดเมื่อไหร่เนี่ยผมจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับคิดถึงญี่ปุ่นคิดถึงออนเซ็นอยาก
ครับผม
แช่น้ำกลางหิมะหนาวๆแล้วนะครับ
เอาละครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ